จีนอัปเกรดเครื่องบินขับไล่ JF-17 ให้ติดขีปนาวุธรุ่นเดียวกับบินรบล่องหน J-20 ปูทางเครื่องบินรบ 2 รุ่นที่ดีที่สุดของโลก สื่อกบทำรายงานว่าเครื่องบินขับไล่รุ่น JF-17 ที่ได้อัปเกรดล่าสุด ได้รับการติดตั้งขีปนาวุธต่อสู้อากาศสู่อากาศที่ทันสมัยที่สุดของจีน ซึ่งใช้กับเครื่องบินรบล่องหน J-20 โดยผู้สังเกตการณ์ทางทหารกล่าวว่าจะยกระดับเครื่องบินขับไล่เบาที่พัฒนาร่วมกันระหว่างจีนกับปากีสถาน ให้เป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ดีที่สุดของโลกในระดับเดียวกัน ภาพที่เผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียเมื่อเร็วๆนี้ แสดงให้เห็นว่าเครื่องบินขับไล่ JF-17 Block 3 ที่มีหมายเลขประจำเครื่องคือ 3001 ในเที่ยวบินทดสอบ นี่เป็นครั้งแรกที่คนทั่วไปสามารถได้เห็นหมายเลขประจำเครื่องของเครื่องบินลำนี้ ที่มาพร้อมกับขีปนาวุธต่อสู้อากาศสู่อากาศ PL-10 ซึ่งก่อนหน้านี้ JF-17 ใช้ขีปนาวุธรุ่นเก่านั่นก็คือ PL-5 ทั้งนี้แล้ว PL-10E เป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นที่ 4 ที่พัฒนาโดยประเทศจีน และเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่ก้าวหน้าที่สุดของโลก ซึ่งเทียบเท่าได้กับ US AIM-9X ของกองทัพสหรัฐ ทางด้านของนายเหลียงเสี่ยวเกิง หัวหน้าผู้ออกแบบขีปนาวุธได้กล่าวกับสื่อกบทามว่า นี่เป็นเทคโนโลยีขั้นสูงที่มีการใช้อินฟราเรดและการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ เป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่เบาที่ทรงพลังที่สุดในโลก จนทำให้ PL-10 และ JF-17 Block 3 จะกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่เบาที่ทรงพลังที่สุดในโลก